สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิก คนลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไร ตัวตนของเขาคือดาวอังคารอยู่ในเรือนกัมมะ มุ่งเน้นโฟกัสเรื่องการทำงานซึ่งงานก็ไม่ได้นิ่งก็จะมีปัญหามีอะไรจุกจิกเข้ามา ปุบปับให้แก้ไขตลอดนะคะ แต่ตำแหน่งนี้อังคารอยู่ในเรือนนี้เป็นอังคารยงยศเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรคุณก็ยังสำเร็จได้อยู่ดีนะคะไม่ต้องกลัวแล้วในเดือนนี้ก็จะมีการย้ายตัวตนของคุณด้วยเช่นกัน แต่เราเริ่มต้นดาวที่ย้ายก่อน ดีกว่านะคะก็เริ่มต้นวันที่2เลย ดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ย2กรกฎาคมเวลา 16:38 น.เข้ามาเล็งลัคนาศุกร์เป็นเกษตรนะคะศุกร์เป็นเกษตร เด่นในเรื่องคนช่วยเหลือเด่นในเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญาเด่นในเรื่องแฟนเราคนรักเรา ทำอะไรก็ให้เราชื่นชมทำอะไรก็ให้เราสุขใจ สบายใจเนี่ยนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องความหึงหวงความ เขาเรียกว่าบางทีรักกันมากเกินไปก็ระแวงกันได้เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวัง เรื่องความคิดความอ่าน เรื่อง บางทีเนี่ยนะคะน้อยใจกันอะไรง่ายๆเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน อย่าคิดมากเกินไปนะคะทีนี้ พอวันที่2ผ่านไป วันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เข้าสู่เรือนสุภะ ปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยการกัมมะตกมรณะเนี่ยนะคะมันทำอะไรมันก็ ยังไม่ค่อยราบรื่นเกิดผลเสียหายได้เหมือนกันเนี่ยนะคะ เพราะยังมีความติดขัดถึงแม้จะอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรใหญ่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะแต่พอเขา ขยับนะคะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดีละ แต่ดาวพุธที่อยู่ร่วมกับเขาเนี่ยโคจรพระองศาก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดี 100% นะคะมันก็อาจจะมี ความติดขัดบ้างแต่โดยรวมดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้มาตรฐานที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นมหาจักรนะคะก็ยังไงก็ส่งผลดีต่อเจ้าชะตา แล้ว เจ้าชะตาก็จะมีงานทิศทางที่ดีมากด้วยนะคะ และตัวเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องทำงานมากเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้ แล้ว อาทิตย์ย้ายไปแล้ว วันที่19นะคะ 19 กรกฎาคมมีดาวย้าย2ดวง ดาวเกตย้าย เข้าสู่ราศีเมถุน เวลา 6:46 น.ดาวเกตไปก่อนนะคะและตามด้วยดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเขาโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีเมถุนเหมือนกัน เวลา 9:51 น.เป็นเกษตรค่ะแต่เขาโคจรพักองศาอยู่ เรือนมรณะของเจ้าชะตาก็อาจจะ ปั่นป่วนหน่อยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ เราเนี่ยนะคะก็ ถ้าพูดถึงเนี่ยพฤหัสกับพุธเนี่ยแล้วก็เกตเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนมรณะก็เหมาะกับการที่เราจะเรียนรู้ ศาสตร์ลี้ลับหรือเรียนรู้อะไรทางจิตเนี่ยก็มีโอกาสได้อยู่นะคะเป็นช่วงที่เรา ถ้าสัมพันธ์กับสิ่งลี้ลับเนี่ย มันก็จะเด่นเหมือนกัน ทำสมาธิเนี่ยก็จะดีเหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยมองเห็นว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็จะมีความมุ่งมั่นมีความแอคทีฟมากนะคะในช่วงเนี้ย แต่ปัญหาต่างๆก็บางทีก็เข้ามาให้เจ้าชะตาต้องแก้ไขอะไรแบบ ปุบปับอะนะคะก็ต้องทำใจเย็นๆใจร่มๆอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวตนของเขาก็จะมีการย้ายในวันที่ 27 กรกฎาคมเข้าสู่ราศีกันเล็งกับดาวเสาร์เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นดาวคู่แตกหักได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ตัวเราเองเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ทำอะไรเนี่ย เหมือนได้รับผลที่ดีนะคะ แต่ว่าก็จะมี ปัญหามีความติดขัดเข้ามาแบบ ปุบปับได้นะคะในสิ่งที่เราจะได้ อันนี้ก็ต้อง ดูแลดีๆไปนะคะว่าอันไหนที่แก้ไขที่ สามารถแก้ไขได้ก่อนหรือเราสามารถคาดการณ์ปัญหาได้ก่อนเนี่ยก็รีบๆป้องกันไว้ก่อนจะได้ไม่เกิดปัญหา เพราะว่าบางที เราคาดหวังรายได้รายรับโชคลาภแบบนี้เราคิดว่าจะได้ชัวร์แล้วเราก็ไม่ได้ดู ข้อเสียหรือว่าช่องโหว่ของมันเนี่ย มันก็อาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เราเสียหายแล้วก็ไม่ได้ตรง ตามที่เราคาดหวังอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิก แล้ววันที่ 27 เช่นกันนะคะเวลา 15:51 น.ดาวศุกร์มีการย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีเมถุน เที่ยวนี้ดาวไปกองกันอยู่ในเรือนมรณะนะคะก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็อาจจะมีเป็นจังหวะ ที่ มีความ เขาเรียกว่าวุ่นวายเหมือนกันนะคะในแง่ เกี่ยวกับ เรื่องคนไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือทำอะไรแล้วมีปัญหาเกิดผลเสียหายเกิดขึ้นมีความติดขัด อะไรบางอย่างนะคะและช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่เราระมัดระวังคำพูดคำจาให้มากนะคะพอเกิดปัญหาอะไรเราอย่าเอาอารมณ์นำตัวเราอาจจะเข้มแข็งจริงนะคะแต่ว่า ถ้าเราใช้อารมณ์ก็จบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดหรือสื่อสารอะไรกับใครเนี่ย ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าดาวพุธเสียด้วย อยู่ในเรือนมรณะกัน แล้วก็เป็นช่วงอับนะคะคือใครช่วยเหลือเราอะไรก็ยากอยู่ เพราะฉะนั้นระวังความขัดแย้ง ระวังการมีปัญหาบุบปับ เกิดขึ้นกับในครอบครัว กับเพื่อนฝูงหรือกับพี่น้องอย่างเงี้ยต้องระมัดระวัง สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะการเงินการทองเนี่ยนะคะ เดือนนี้ก็ยังจะมีรายได้รายรับที่โอเคอยู่แต่รายจ่ายคุณก็ยังเยอะแยะอยู่นะคะบริหารจัดการให้ดีๆส่วนเรื่องการงานนี้มีการขับเคลื่อนเยอะนะคะมีการขับเคลื่อนเยอะก็มีทิศทางที่จะมีงาน หลากหลาย ได้นะคะก็มีเป็นโอกาสที่ดีในช่วงจังหวะนี้โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลัง มันก็จะ มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวพันกับการงานเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการแก้ไขอะไรแล้วก็จะทำให้งานขับเคลื่อนไปได้นะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ช่วงหลังวันที่27ไปก็ไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนี่ยนะคะอาจจะเกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าอกเข้าใจกันอะไรบางอย่างก็ ต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วก็ใจเย็นๆเมตตามากๆนะคะมีอะไรก็หันหน้าคุยกันปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดนะคะ มองเห็นว่าเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีความเครียดมีความคิดมาก ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบเราเราก็ต้อง บางทีถ้าเรามองผ่านไม่ได้เนี่ยนะคะ เราก็อย่าเอาไปคิดทุกเวลาทุกขั้นตอนเกิดความกังวลเกิดความกดดันตัวเองนะคะแล้วมันก็ จะยิ่งแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าเราปล่อยให้จิตใจเราหรืออารมณ์เรานิ่งๆอารมณ์เราเย็นๆแล้วบางทีปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะคิดหาหนทางออกเองนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางการใช้ชีวิตในเดือนกรกฎาคม 2568 ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็อย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระเจริญภาวนากันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ